หาเขานั่น
ลมมันเอารถแมคโครได้จกหา
เออ
จักเหล็กเสียบ จักหยังแน่ จักหยังแน่ โอ้ย
เห็นนำแม่นบ่
ฮะ
เห็นนำอยู่บ่วะ
ก็มันก็เห็นเรื่อยอยู่ ก็หาไปเรื่อย เห็นเรื่อย ลงคนมันก็ตกลงเลิกนะ
เออ ตายเบิดเลยเนาะ
ครับ
ตายเบิดแล้ววะ
แล้วก็
ว่าอันเห็นก็ตายเบิดเลยเนาะวะ
โอ้ย โอ้ย เลือดนั่นดำปื้อๆ แล้ว ตู่ก้อนเลย บอกตรงๆ
ปาดโธ่
12 ชั่วโมงเหมือนกันนี่ล่ะได้ เลือดดำน่ะได้ เจ้าเชื่อบ่
เออ เออ เออ
เขาว่า โอ้ย อัน คือจังข่อยเบิ่งคลิปเจ้าคุยดีๆ อยู่ ลาวบ่คืนมาบ่ เงินลาวสิคืนมาอยู่
ไผ
ป้าบุญนั่นแหละล่ะ
บ่ ลาวบ่คืนมา ลาวหย่าแล้ว เฮาก็หย่าแล้ว
มา ลาวเว้าดีซื่อๆ เนาะ ตู่ก้อนเนาะ
โอ้ย อย่า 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 บ่อันนั้นดอก
บ่ นี่ คนเว้าหวานแต่ปากก็นะ
เออ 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 อย่า โอ้ หลายบ่ หลายแท้บ่ อันคนตายน่ะ
ฮะ
คนตายอันแผ่นดินไหวนั่นหลายแท้บ่
โอ้ย คันเจ้าบ่มีไลน์ยังว่าคันส่ง ข้อยส่งทางเฟซส่งบ่เป็น คันส่งไลน์นี่มันจะเปิดขึ้นคือหยังนี่นะ คันส่งทางไลน์น่ะนะ ข้อยบ่มีไลน์เจ้ายังว่า
เออ เออ เออ
คันส่งคือสาวแก้วตอแก้วตา สาวอันนี้ข้อยก็ส่งให้ลาวสิ สาวแก้วตา สาวบุญเตียงจังซี่นะ
เออ เออ เออ
โอ้ย อ้ายคือคักแต่ว่าซั่น ว้าย ว่า ข้อยซอยลาวสองสามเทื่อ ว่าผัวตกเถียงแน่ เฮ็ดโรงทานแน่ ลาวก็
เออ เออ เออ
มาเล่นแน่ สงกรานต์ ลาวว่าสาวไปแก้วตาลาวคนงามได๋
แก้วตาอยู่บ้านใด
อยู่บ้านโคกบ่
เออ แก้วตานั่นบ่ เรียกว่า
แก้วตาบ้านเฮาน่ะนะ
เออ เห็นแล้วนะ ข้อยจนไปนำลาววางหั่น ลาวแหละพาไปเบิ่งชาวบ้านโคกนั่น แก้วตานั่นแหละ
คนไข้แน่ได๋ คนไข้แน่ตัว คน 31 ปีทั้งตัว
แม่นละ
เออ คนอ้วนคนขาวแม่นบ่ตู่ก้อน
บ่ได้ขาวบ่ได้ คนดำแดง
เออ แต่ว่าคน
ลาวแหละพาข้อยไปเบิ่งอันผู้สาวบ้านลาวนั่น ผู้สาว
ผู้สาวบ้านลาวหลายแต่ใดลาวว่า
เออ หลาย บ่เว้าหลายๆ พ่อบ้านบุญมาแน่ ตอนนั้นข้อยไปหาลาว
เออ ลาวว่ามาเบิ่งพี้นะ ลาวว่า สาวเซกองบัด เอ้า เป็นอีกละ เป็นลายต่างอีกละบาดนี้ คือบ่ค่อยรับโทรศัพท์ คือหยังน่ะนะ
แน่ อย่านะ
มาโลด มาโลด บ่มีปัญหาดอกครับ บ่ค่อยรับโทรศัพท์ ใครแน่ ใครบ่สาวบ้านหนองนกเขียน สาวบ้านหนองนกเขียนนี่บัดบ่คุยนำ พิมพ์เอาซื่อๆ
เออ เออ เออ
อ้าว แล้วบาดนี้สาวแก้วตาลาวก็โทรมา อ้ายมาหาข่อยนะ ลาวว่า พี่มาหาพี่ ลาวว่า ข่อยสิพาหา ลาวว่า
เออ เออ
ได้จริงจัง ลาวว่านะ
เจ้าสิบ่มาบ่ปีใหม่นี่
คันแม่นปีใหม่ก็ไปแล้ว ปีใหม่คือสงกรานต์ สงกรานต์มัน สงกรานต์เขาบ่ให้เที่ยวได้ในไทยนี่ มันนะ เขาว่ามันสิเกิดกันอีกได้ ทุกคนเจ้าเข้าใจบ่
เอาแล้ว ยังสิเกิดอีกบ่
เออ เรื่องของเรื่องมันได้เดียวนี่
เออ เออ เออ
มันสิมีหาง เดี๋ยวผมจะโทรหาดอก
เออ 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 โอ้ ยังสิเกิดอยู่เราอ่ะ
เป็นไดตุจาน เป็นจั่งใด
เอาเกิดอันนี้แหละเกิดแผ่นดินไหวนี่แหละ
อืม
จังว่ามันสิเกิดในช่วงสงกรานต์นี่ละวะ
โดย
แต่มัน วันนั้น โอ้ มันก็ ย้อนความบ่ชินธรรมนี่แหละมันจึงเกิดใช่กรุงเทพนี่ ย้อนตัวอัน ต้มเอาผักจังว่า เทวดาเพิ่นเลยสิช่วยนี่ คันบ่ได้ผ้าแก้วนี่ขึ้นมาเพิ่นว่าว่าน้ำสิท่วมกรุงเทพมันบ่แม่นมันท่วมแล้วนี่นะมันไหวลงว่านี่นะ มันคนลาวติไปอยู่นำเขาตายมันหลายเลยนี่เห็นบ่อัน หมอนี่ว่าว่าผู้ชาวพม่างามงามน่ะ โอ้งามมันก็บ่ได้อยู่แล้ว เสร็จ ยังว่าอยากโทรให้ลูกนี่มาช้าลูกเลยว่า
สิโทรให้ลูกมาบ่บัดนี้
โทรแล้วมันว่ายังเมื่อบ่ได้รถบ่ได้แล่นครับเดี๋ยวนี้นั่นบางเขตน่ะบ่ได้มีรถแล่น
ปิดซอยเลย
พี่ชอยตำรวจนั่น ชุดชวนอยู่เดี๋ยวนี้เขาบ่ให้รถไปนะมันแปลว่ามัน
วุ่นเนาะ
วุ่นเด้บัดนี้เขาบ่ให้คนเคลื่อนไหวนะไปมาใช้ก็ดีย่างมาบ่ได้บ่ลูกโอ้ บ่แล้วมันบ่ย่างมันว่ายาทางมึงเขาไข ไปมาเพิ่นแล้วจังสิเมื่อมันว่า
อืม
เนาะบ่ได้เด้อเฮ้ยว่าขึ้นฮอดทั้งมวลได้ลูก
กินฮอดลูกเด้เนาะตุจานเนาะ
คือกันกับอัน อยู่เขตบ่อนมันเกิดเดี๋ยวนี้นั่นพม่าหลายกว่าหมู่
อืม
อันหมอนี่เว้านี่ เขาว่าโอ้ยจะเขตนั้นแล้วมันเกิดจังซี่อย่างนี้แต่ว่าประเทศนอกเนาะ
แม่น
อันอยู่บ่อนอื่นพุ่นมันไหวมันอะไรบ้านนี้ช้ำ
เอ้า
เอ้า
อ้าโต
ลมพัดมันอันนั้นติ
ลมพัด
มันอันนั้นลงมามันโหมันของน้ำวานนี่แล้วนี่พุ่นตัวนั้นก็ดี พุ่น ดูบนหมอนนั่นก็มี
บึดเนาะพี่จาน
ตูปนี่เฮ็ดกับอันเมียบ้านอันนั้นไหน
มันกังบ่
บ่ เมียบ้านหลัก16
อืม
ชาญนั่นอันนี้นี่ก็ชาญน้ำกันเลยนี่ผู้ละ2แผ่น2แผ่นนี่
อืมๆๆ
เห็นบ่อัน พาย อันนั้นตอกมันยิบมันคันบกเบงนั่นอีหลัก26นั่นให้เด้ยังอยู่ได ตอกอันนั้นผู้นั้นอันนี้ตอกกันผู้อันบ้านอันนี้นี่นะโฮมมันนี่ ตอกอันนี้สิชานกตานี่บ่ทันได้ชานชั้นในเมืองก่อน พระมินี่สิเมียนมัดหัว สิได้เด้สิได้ตอกนี่ ในเฮือนน่ะคือกันตอกติบ จักเท่าไร เมียนมัดหัวมัดหยังไม่ได้ ยามัน บ่ได้มาหมอนั่นหมอหนอมน่ะบ่ได้มาบ่ให้มา
อืมมันค่ำแล้วยันมีเวียกมีหยังแหละไปทางใหม่เนาะตู้จานเนาะ
ค่อยก็สิออกไปตลาดพุ่นตอนแลงนี่
ไปรับคนเนาะตู้จานเนาะ รับคนสิมาปิ่นมาปัวว่าซั่นซะ
ไปลัดเอาจุ่มปัวและมันบ่ได้เบอร์บ่นั่นก็ได้เบอร์บ่นั่นสบายแล้วให้มันมาส่งเองโลด
เด้อ
ไปบัดนี้สิเอาเบอร์มันบัดนี้นะ
อืม มันแต่เนี้ยมันสบายเด้อตู้จานเด้อ
คือว่าเขามา เขาสิเมื่อน่ะสิโทรให้มันมาเอานะมาหาเอา
อืม
คือมื้อนั้นแหละเช้านั้นมาแต่ปากเช สิเมื่อแล้วก็จ้างเขาเด็กน้อยในแสนนึงออกไป
อืม
ส่งมันน่ะ
อืม
อันนี้ก็จักได้แล้วพังเบิ่งจักก่อนกันตัวเองไว้บ่ได้มันค่านั่นก็สิจ้างนิดหน่อยออกไปเอา
อืม
โทรศัพท์นี่เอาเบอร์ให้เขา
ถ้าโทรแล้วเขาออกไปเอาเนาะ
โทรเอาจ้างเขา ย่าง
คนที่ตก
หากจ้างก็บ่ได้แล้วคนสองคน
อ้าว เจ้าจะได้ออกไปเอาน้ำอีก
ก็สิได้นะบ่ออกก็สิไปหาหมอนั่นแหละ
พาไปอีก
ให้หมอนั้นมาส่งให้ตอนค่อยมากับเมียค่อยอัน ตู้โฮมนี่ก็ คนในคิวได้มาส่งให้
โอ
200,000ก็จ้างเขา
้
มาส่งฮอดเฮือน บัดนี้มันรู้จักแล้วอันเฮือนข่อยมันบ่ยากบัดนี้รู้จักฮอดข่อยพุ่นแล้วหมอนั่นน่ะ
เออเพราะว่าเคยใช้งานดูเนาะเคยจ้างเคย
คันข่อยไปปากเชข่อยไปพากรถในเฮือนมัน
โอ
รถจักร้
จังพอแล้วจังรู้จักกัน
จากพากน้ำมันก็เชื่อ ลูกมันก็รู้จักข่อยลูกชาวมัน
อืม อืมอืมอืม
เอากระบอนเขาพากรถอันนี้พากรถอัน ไปไก่อันนี้ไปปากเชไป อัน เชียงขวางหลวงพระบางอันเวียงจันทน์ว่าฉันไปพากในเฮือนอันนั้นไหนบอนชุดอันนั้นเด้ชุดคิวเด้บอนรถแล่นเขาคิวนั่นเฮือนหมอนั่นแหละมันรู้จักกับข่อยบอน
อืม
อัน ห้องน้ำห้องหยังหั่นเด้บอนอาบน้ำอาบน้ำถึงมีห้องน้ำ อยู่ในหันนั่น
รู้จักเบิดเนาะตุจานเนาะ
ไปปากเชชุดนั้น3 4 5มื้อข่อยก็ไปพากในนั่นแหละเฮือนมันน่ะ กับพ่อบักลันนี่รถสองคัน
ผู้สาวที่ว่าบ้านโคกที่ตุจานไปหาตัวนั้นนี่เป็นได้ไงตุจาน
เราบ่มาเฮือน
เราบ่มา เราก็มีเฮือนอยู่เนาะ
เราก็มีลูกเราก็จนเป็นบ่าว
เออ
บ่ทันเอาเมีย
เออ
ก็ เราว่าเมื่อบ่ได้เราว่าปะลูกนี่ก็มันมีลูกมีเมียแล้วเมื่ออยู่เราว่า
คนอายุเท่าไรจักปี
อยู่อายุ40พุ่นได้ชาวอันนั้น
อืมสาวยังชื่อ
เฮือนเราก็เช้าแก้วตานี่พาค่อยไป
สาวยังชื่อเรานั่นน่ะ
ค่อยบ่จะค่อยบ่ได้เอาบ่ได้ถามชื่อเราได้
โอ
เช้าแก้ว้ตาพาค่อยไปเบิ่งแล้วก็พอบันบุญมาแน่ไปมื้อนั้น ไปก็ชื่อ จักชื่อหยังชื่อเบียร์บ่ชื่อหยังไปกินในเฮือนเราให้
อืม
กินแล้วก็บ่ได้เฮิงดอกประมาณว่างชั่วโมงนะค่อยไปฮะ
ก็มา
ก็มาแล้วก็มาใช้เช้าหยังอีก ที่เทือนนั่นเบาเตียงเนี่ย
สาวไอ้นาบ่
จังว่าคนไทยมาเบิ่งมัน
อ่าๆๆๆ
บ่มักอันนี้คนน้อยๆจะจ้อยดอก
สาวแอนนา
อันนี้บ่นั่นน่ะ
เออ
นั่นแหละมากะ
เป็นไดบัดนี้ เจ้าก็บ่มักบ่
ข่อยบ่มักมันจ้อย
อืม
บ่มักมันจ้อยมัน ก็สิบ่มักข่อยแน่บ่หรือนะข่อยบ่ได้เว้ากันนะ
เออ
เว้ากันเล็กน้อยก็มาพี่อีกบัดนี้มาบ้านนั้น ศิวิไลพิน
อา
มาเบิ่งผู้สาวอันแม่กับลูก
เออ
นี่มีอยู่ในโทรศัพท์ข่อยนี่ก็เลย
เป็นไดผู้นี้บัด
ผู้นี้นั่น จักมันเว้าในใด ก็ว่าอยากเอาหักพังเบิ่งซะก่อนว่าซั่นนะ ทั้งเอานี่สิเอาอยู่แล้วว่าเรื่องผัวนี่บ่ได้
อืม
นั่นดอกเว้าไปว่ามาน่ะข่อยก็จ้างนี้ก็ย่าเลยเท่าเดี๋ยวนี้
ป๊าดโต
ตัวนี้ก็เลย
เนาะตู้จานลมมาแล้วบาดฝนสิมาบ่จัก
จักแล้วย่านอยู่แล้วบัดนี้
ป๊าดโต ลมฝนมา
นั่น
สายโทรศัพท์บ่ได้ว่างถ้ามาลงคลิปเนาะ
เอ้า เขาเบอร์โทรชื่อๆแล้ว ของว่าเบอร์เน็ตนั่นมันเป็นแล้วเฮาบ่จัก ส่งเน็ตมาให้นะแม่สิให้อัน เบานี่หับเอานี่ ให้นี่พวกเราอยู่นำนี่ เห็นบ่เบอร์เน็ตเขานั่นมันหยัง ชงมารถนี่ให้อันนี้ อยากได้เบอร์อันนั้นก็
หึ
เบอร์นั้นเฮาก็ส่งให้แล้ว
เบอร์หยัง
เบอร์โทรศัพท์อันนี้นั่น
เอาเบอร์นี้เจ้าเนาะ
วันนี้ช่วงนี้มาแล้วมันก็รู้จักแหละว่า
โอ
โอ้ยก็
้
โอ้ยสิได้เก็บมาม่วงๆนี่เมียนให้ เขาวนชุ่มมานี่ให้เขากินก่อนสอนเด้เงินบักใหญ่บักใหญ่
มันลมเนาะตุจานเนาะ
อ่านเห็นบ่ ดกเลยม่วงป๊าด
ลมน่ะมันตกเด้
ตะกี้ตู้โฮมเพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นสิเฮ็ดมะม่วงแทนม่วงหยังนะ
อืมเรา
เฮ็ดรู้แล้วว่ะ
เมื่อก่อนซับ
เพิ่นสิมาเมื่อก่อนเฮาบ่ยากดอกบื้อดอกผู้เฮ็ดน่ะที่เพิ่นสิเฮ็ดมะม่วงกวน
อืม แม่นแหละแม่นแหละ
มันจืดเพื่อผู้เฮ็ดน่ะ เอาผู้ใหม่ดอกมาเฮ็ด
เอาผู้ใหม่มาเฮ็ดอีกล่ะ
โอ้ย
ตุจานบ่ได้ชวนนะ
แหนมเบิ่งโลดเดือน5นี่บ่ทันฮอดเพ็ง ค่อยเว้า
อาตก
ตามใจค่อยนี่ได
อืม
ลูกค่อยมาเมื่อใดค่อยก็ ไปเอามันโลดแหละ
มามื้อใดเอามื้อนั้น
ถ้าแต่เงินเขามาฮอด
ถ้าลูกตู้จานมาแล้วนี่ยากเลยตู้จานสิได้อยู่เฮือนยันไปตลอดอยู่ เพราะว่ามีคนใช่เพราะว่ามีคนเผาเฮือนเนาะ
เออแม่แท้ได ของมีผู้อยู่ในเฮือนกลางเว้นนี่บ่มาหาข้อยก็ได้
เออ
เว้นจากแต่เวลานอน
ต้องได้โทรหาจั่งเข้ามา
โทรหาจังพ่อเนาะ
อันนี้ยังว่าคิดว่าตู้จานบ่ได้ไปไสเพราะว่าบ่มีคนเผาเฮือนเผาบ้าน
อยู่ไสอยู่ไส บ่ได้ไปแล้วมันคาได้เผาเฮือนเผานานี่
หมูโต
คันลูกมาฮอดว่าซั่นโยก
บ่ได้อยู่แต่ละมื้อ
ไปไสก็ไปแล้วเนาะคงมีผู้เผาแหละ วุ่นวายเพียงเห็นบ่ค่อยไปชุดนั้นไปผู้
ควายก็ขายเลยเนาะ
ควายก็ขายเลย
ขายเท่าไหร่ตุจานควายนะ
โอ้ยขาย10ปลายนี่นะหมื่นปลายนี่ 18,000 บ่ฮอดชะช่องอันนั้นจัง
เอ
18,000 บาท
อตัว18,000
ขายน้ำไหลเพียง มันยากไปใช้ก็ยากน้ำควายนี่ยกขายชื่องัวเลยได้หั่น
อืม
ชื่องัวหาบ่ทันเอามาดอกชื่อในบ้านห้วยเมานี่เขาให้ป้าแม่นั้น
อืม จักพันชื่ออยู่ปุ๊
ชื่อชีล้าน
จัก
งัวแม่กับลูก
โอ้ ชื่อไว้เนาะ
ถือไว้
พอได้มันออกแม่ไผลูกอีกก็ได้ขายอีกฮะ
งัวนั่นหาก็ได้ชามลูกลูกที่ชามนี่อยู่น้ำมันนี่งัวเถิกชามนะอย่าหัวมันเถิกก็เอา
โอ้ เธอเกิดขายอีกเด้ตุจาน
จากหน่อยมันเอาเงินในเมียมันสิเบิดซื่อๆ
อืม
เบิดลีได้ค่อยนั่นเห็นบ่ไปกินเบิด6 ล้าน ไปอันเมืองนองกินนี่ได้เบิด6 ล้านโลด ขึ้นเฮือนหนึ่งแม่นบ่ไปแล้วก็ชื่อเป็ดชื่อไก่ชื่อเบียร์ แล้วให้หมูกินน่ะเนาะ
อ
ก็บ่แม่นน้อยืเต็มเฮือนโลดขึ้นเฮือนไหนเต็มเฮือน
ม อืม
อันคนไปนะถามเขา เบาน้อมอันเบาอันนี้ก็ไปนำกันเบาแหล่นี่ก็
อืม
โอ้ย คันเบิดแล้วแม่นบ่ผู้ชาวนั่งเห็นเบิดเลยได้ขนมก็เบิดแล้ว เบียร์ก็เบิดแล้ว
เบียร์กับ
เจ้าประเชนอะไรบัดนี้
เออ
เบียร์บัดล่างหนึ่งช่องแชนปลาย
จกตุจาน อาเซีย
เป็ดน่ะนะ
อาเซียต้องจกและอาเซีย
เป็ดน่ะนะ ข้อยบ่เคยเห็นเป็ดนั่นตัวนึง400,000
เออต่อ
ป๊าดเถอะก็ถามโลดบ่แม่นข้อยเว้าเอาถามชุบไปนำกันนั่น โธ่ กินคาบละล้านละ2 ล้านเจ้าว่าคาบหนึ่ง ถูก มันบ่ไหวใดนี่ บัดนั้นโทรให้ข้อยขึ้นไปข้อยถามรายละเอียดข้างในได้ขึ้นไปแล้วข้อย
อืม
มันสิขึ้นไปหาผู้ชาวได้ว่าอ๋อหาก่อนนี้ก็บ่ได้ไปหาผู้ชาวหรอกหมู่พาไปแล้วจำเป็นเนาะ
อืม
แต่ให้หมอน้อมมันหมอ พรผู้ไปนำมันก็400,000พุ่นมื้อนั้น ให้บ่าวอันแลนี่ก็100,000บ่มีเงินซื้อน้ำมันครับ เราชงข้อยบ่เอาเอาเช้าว่ะ
อืม
เรามาฮอดจักฮอดไสบ่ แล้วหมอ อันนั้นเอาชาวพัดว่าซั่นชง 50
ไผ ไผ
หมออันบนไปเช่าเฮือนนั่นแหละ
โอ้
แล้วข่อยเลยว่าเอาซะเจ้าสิฮอดบ้านบ่วะ อันหลุดอันน้ำมันเจ้านี่ จักแล้วเผอไอ้จักแล้วแล้วเอาโลดเอาเมื่อโลด
ตุจานมัน เป็นคนนั่นแน่เนาะตุจานเนาะ น้ำใจหายากเนาะตุจาน ให้หมู่บัดเทื่อหน้าเทื่อในเนาะตุจานเนาะ
แต่ว่าไปบ้านนี้นั่น ก็หมอน้อมนี้กับบ่าวแลจะไปนำไป
อืม
ข่อยนำบ่แม่นไปหาหยังได้ว่าไป หัวคนว่ะหาก่อนนี่นั่น ຂ້ອຍອັນນັ້ນຊື່ໆໃດ ຂ້ອຍມາ ມັນໄປເຫິງແຫຼະ.
อืม
ເບົາແລນັ້ນກໍປະຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ ແລ້ວກໍຢູ່ນຳຂ້ອຍ.
อืม เราบ่ได้แล้วขึ้นไปนำกันที่มาก่อนเราก็ได้ เราก็บ่เฮ็ดแล้วนั่น
ທຸກ ຄົນ ນັ້ນເວົ້າແລ້ວ ຄືໄປລົງຄລິບລົງອັນນັ້ນຂ້ອຍນັ້ນ ມາເບົາໜອມກັບເບົາພອນ
มีเวียกแล้ววะเราก็ได้
ໄປຄືນດຽວໜຶ່ງມາໂລດ.
ยันเรามีเวียกคือว่าแล้วลูกปะเอาลูกไปนำ
ບ ່ ແມ່ນວຽກ ດອກ ປະລູກ ໝໍ ນັ້ນກໍດີ ເມຍໄປທຳງານຢູ່
อันนี้ ไทยบ่
ເບົາອັນນັ້ນນະ ເບົາພອນນະ
อ่ายากลูกเนาะ
ລູກກໍອາຍຸ 7-8 ປີນີ້
อื
ຜູ້ຊາຍມາປະ ໄປປະນຳແມ່ເຖົ້າໂຍ ຄົນບໍ່ທັນໄດ້ເຫັນໜ້າເຫັນຕາກັນ ໄປປະມັນກໍໃຫ້ໄດ້ເດັກນ້ອຍ
ม อืม
ມາເອົາລູກແລ້ວກໍມາ ຈັ່ງວ່າບ້ານ ນີ້ນັ້ນບໍ່ເອົາໄປນຳແຫຼະ ຄົນວ່ານັ້ນມັນເອົາໄປບໍ່ໄດ້ ໂຕນາງມີແນວຫ່ວງຢູ່ ໄປແລ້ວມັນກໍຢູ່ເຫິງບໍ່ໄດ້ບັດນີ້
อืม แม่น
ແນວນັ້ນດອກກໍຊິວ່ານີ້
มีแนวห่วงคือว่าแหละ
ເຮົາ
แนวนั้นแหล้วเราจั่งบ่อยาก
ຄັນ ຄືເຮົາຊື່
เราจั่งบ่ไปนำเจ้านะอย่ามันยาก
ไหน 020 อันเบอร์หยังอันนี้นะ เอ้าก็เดี๋ยวฮะ ก็เดี๋ยวว่าส่งเบอร์อันส่งเน็ตเข้ามารถว่ายังบอกเบอร์อยู่จะบ่ได้นี่นะ เอาให้เบาอันนี้พังเด้อให้เราเอาอันนั้นพังมึงดู
ไหนตัวจานเปิดลำโพงก่อนนะตัวจาน
ถามมึงดู เปิดรถเปิดเอารถ
รอ
เออ
ว่าไหนไหนน้อ
บอกเบอร์นั่นแล้ว
ฮะ
บอกเบอร์เล็กเนี่ยเจ้านั่นแล้วก็เขาจะขี่ส่งตัวนั้นมันก็ถือกว่า
โอ
ถือ้กบ่
ชื่อเฟซนะพ่อคำก้อนเด้อเป็นภาษาลาวถ้าเจ้าสิทักเข้ามาทาง Facebook
พอคำพ่อ
แม่นเป็นภาษาลาวเด้อตัวหนังสือภาษาลาว
เออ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 
โดย เจ้าค้นหามาแล้วสิครับเป็นเพื่อน
เออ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 
ชื่อ Facebook เจ้าเด้ซะ
จักเท่าไรเนี่ยฮะ
<laughs>
ของร้านนะนี่
โอ้อย่าว่าจักชื่อเพจ
ของพ่อเออ
อย่าว่าจักชื่อ Facebook เจ้าแหละ
เอา
สิส่งไปหา ส่งคำขอ
ຮັລໂຫຼ
ໂດຍ.
ອັນເຈົ້າຫຼິ້ນເຟສຢູ່ບໍ່? ກົດໃສ່ແລ້ວຄືມັນບໍ່ນັ້ນ.
ຫຼິ້ນຢູ່ເດີ
ບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນ.
ຫຼິ້ນເຟສຢູ່ເດີ ພໍ່ຄຳก้อนเด้อ.
ເຟສບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນແອັບບໍ່?
ແອັບບໍ່ ແອັບບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນເດີ ທາງເຟສບຸກ.
ພໍ່ຄຳພອນ ໂຕລາວໂຕໄທ?
ໂຕລາວ ພໍ່ຄຳก้อน ໂຕລາວ ເປັນພາສາລາວ.
ເອີ.
ໂດຍ.
ເອີ ກໍ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເຂົາຊິສົ່ງ.
ວາງໄປ ຕູ້ຈານເດ້. ພໍ່ຄຳก้อนສົ່ງມາກໍເຫັນແລ້ວລະເນາະ ຕູ້ຈານເນາະ.
ບ້ານໜອງມົກນ້ອຍ ອັນນີ້.
ໂອ້
ເມືອງອັນ
ຖ້າເອົາເບີກັນນະ ວັອດແອັບນະຈະເຫັນ ຕູ້ຈານເດ້. ຫຼິ້ນໄດ້ ເພາະວ່າເອົາເບີປຶບແລ້ວກໍຈະເຫັນໂລດ ມັນບໍ່ຍາກ ຫຼິ້ນວັອດແອັບ. ແຕ່ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນວັອດແອັບ ເພາະວ່າຕ້ອງເຂົ້າໄປຄົ້ນຫາຢູ່ໃນເຟສບຸກ ບາງທີກໍເຫັນ ບາງທີກໍບໍ່ເຫັນ ເພາະວ່າຊື່ຊ້ຳກັນຫຼາຍ ບາງທີອາດຈະຂຶ້ນມາຊື່
ລອງເບິ່ງເຂົາຊິສົ່ງມາໃຫ້.
ແມ່ນ.
ສົ່ງໃຫ້ເຂົາມາ ຫາກຂ້ອຍບໍ່ຈັກຮັບໃດ
ບໍ່ຈັກຮັບເປັນເພື່ອນ ຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ບໍ່ຮັບບໍ່ເປັນ.
ນັ້ນແຫຼະຈັ່ງວ່າ
ໂທບໍ່ໄດ້.
ຄືກັນກັບ